จำขอโทษจำไม่ได้ครับผมต้องบอกชื่อ รอครับถ้าเปิดไมค์มานี่ก็อีกคนละเรื่องครับผม อันนี้เริ่มการแข่งขันนะผม
สองพันพี่ โอเคครับ ออนออนออน
ศูนย์
คนละพัน
ศูนย์
คนละพันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวจะบึง
ศูนย์ศูนย์
เปิดเกาหลีตั้งตั้งสวยครับตรงนี้มง เปิดอืม เส้นยังไม่ยืดเลยครับผม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับเกาหลีตามอยู่
พี่ พี่ปอเฮ้ยพันหนึ่ง โอ้ยดูตอนเห็นเลย
ศูนย์หนึ่ง
ทีมละสองคนครับแล้วจะจัดแล้วแต่ตกลงกันในเหลี่ยมเดิมพัน เกี่ยวได้หลังเท้าอืม
หนึ่งศูนย์
เรียบร้อยดี
ยังเล่นไม่ออกครับยังเล่นไม่ออก เส้นยังไม่ยืด หายใจออกครับเส้นไอ้แม็กมันบางๆครับผม
ตายแล้วกูพันห้ากูโจ้
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ ตะกร้อซ้อมกับตะกร้อเดิมพันนี่มันไม่เหมือนกันนะครับ ตะกร้อซ้อมมันไม่กดดันแต่ตะกร้อเดิมพันนี่มันจะกดดันเก่งๆหน่อย
จบเลย โอ้ดึงหาจับไป ดึงมาลงลุกลอยดึงมา ครับ โอ้ยมันกิ่งมันเคยโดนมือมือปัดใส่ก่อน ก่อน ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
เดิมพันทีมนู้นครับ ส่วนมากตะกร้อเกาหลีจะเป็นตะกร้อซ้อมแล้วก็พวกโชว์ลีลาครับผม เดิมพันนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อย่างผมนี่เตะซ้อมเตะอะไรไม่เป็น ผมชอบเตะเดิมพันอย่างเดียว
ต่อไปเราพี่เตะก่อนนะ ที่ว่าคุยกัน
เตะในรายการก่อนพี่
ก็ หลายบาทครับไฟนี้
กูหมดแล้วดิไอ้ เออ ไอ้โอ้มึงจ่าย
ไม่ไลฟ์สดของเกาหลี เขาให้ไลฟ์ให้ โมโหนิดหน่อยครับโมโห อันนี้คนดูนะครับผมที่เข้ามาดู
คนดูเนี่ยคนดูครับคนเสียครับ
อันนี้คนดูข้างคนเสียครับ
โอ้ยไอ้ดอด
คนได้โอ้
ไอ้ดอดมึงทำอะไรของมึง
เกี่ยวเกาหลีตั้งเข้ามาได้
ไป
มง
โอ้ เฮ้ยกูละเหนื่อย โอ้
เกาหลีบอกไม่ได้ดังใจครับ ซ้อมมา แต่เล่นเล่นจริงไม่เหมือนซ้อม
แล้วเจอเฮ้ยเจอเอาเก็บเอา เก็บเอาแก็บนะ แก็บนะ เฮ้ย
เออกองเชียร์ครับกองเชียร์กองเชียร์เกาหลีโมโหครับเอออันนี้คนเสียตังค์นะครับผมคนเสียตังค์เล่นฝั่งเกาหลีไปเยอะ
ห้ามเตะเสานะห้ามเตะเสา
ห้าพันครับผมเล่นไปห้าพัน
เล่นไปห้าพันครับ
โอเคครับ
เอาเสมอเตะเสาเลยนะ เสมอเตะเสาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออตามนะครับเอ้ยครับอันนี้กองเชียร์ครับกองเชียร์
เสมอเตะเสาเลยนะ
นึกเรื่องกูเล่นเป็นสองพันเลย
คนเล่นครับคนเล่นอันนี้คนเล่น คนเล่นใส่ลมนิดหน่อย เต็มเดี๋ยวครับ กรรมการแต้มแต้ม สามต่อสี่ครับสามต่อสี่เกาหลีตามอยู่หนึ่งแต้ม
เฮ้ย เฮ้ยเสียแต้มแล้ว
เกาหลีตั้งได้ครับจะแต้มเท่าหรือเปล่า มงหยอดโอ้แต้ม
เฮ้ย เฮ้ย เอาไป
โอ้น้ำใจเกาหลีไอ้เหี้ยโอ้ย
นี่ นี่ นี่คุย
โอ้ย
เรื่องคุยดิ
โอ้ย มันไม่เล่นต่อครับโอ้เกาหลีมีน้ำใจมากครับเห็นคู่เห็นคู่ต่อสู้ล้มล้มไม่ซ้ำนะครับผม ครับแต่ก็ดีมีน้ำใจครับผม ไอ้แจ้เพื่อนมีน้ำใจมากเลยว่ะ อืม เอ้ยเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ลูกแต้มครับแต่เกาหลีรับได้แต่เห็นคู่ต่อสู้เขาล้มครับเลยไม่ซ้ำครับ
ไอ้อ่อนแม่งรังแกเล็กน้อยมารังแกคนเฒ่าต่อ
ราคาเสมอเสมอครับ
ข้ามไปข้ามไป
ตะกร้อเดิมพันก็จะมาหลากหลายจากที่นะครับ
อ่อนอ่อนอ่อน อ่อน
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับผมสงสัยอะไรคอมเมนต์เข้ามาถามได้ครับผม
เสียอะไรอ่ะตัวนี้ก็คือเสียเบิร์ดอะไรอ่ะ
ผมก็ พูดไม่ค่อยเป็น ถอดเสื้อครับถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อครับโอ้ ถอดเสื้อแล้วครับผมถอดเสื้อแล้วครับผมถอดเสื้อแล้วครับผม เออ กดแม่มึงเอ้ย เตะเสาหนึ่งที
ย้อนย้อนย้อน
เฮ้ยอายาด้วยไหนมันเทีย
ใครชนะทำเสาใหม่มันเตะหนู เสาหักไปแล้ว
อ่อนอ่อน อ่อน
เอาฮาเป็นหลักเอาฮาเป็นหลัก
ไม่สนใจคนเล่นไม่สนใจคนเล่น
น้องนุ่งครับ
ใครไม่ได้ไล่ ใครไม่ได้ชมทางบ้านไม่ได้ชมคลิปนี้จะเสียดาย
มาให้กำลังใจตะกร้อเกาหลีได้นะครับผม ตะกร้อตอนนี้เป็นรองอยู่ครับผม
เดี๋ยว
อ่อนเอ้ยอ่อน
เฮ้ยเน้นๆเฮ้ยเน้นๆล่ะเน้นๆ เน้นๆเน้นๆ เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย
วาง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่ ไม่เข้าใจครับอ๋อที่หลังเขตครับผม สามต่อเจ็ดครับแต้มมันข้างจะห่างครับจะไล่ไปทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เจ็ดต่อสามครับ เตะเกมสิบสามแต้ม
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
เขาเก่งไหนหัวหน้าตายหมด เออสวนพี่วันอย่างเดียว
อ๋อผมเล่นเยอะครับผมเป็นคนชอบเล่นชอบเตะครับ
ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบครับ
ขายขายขายแล้วพี่อ้นพี่อ้นขายขายเสือแล้ว
ใครเป็นโก เตะตะกร้อครับไม่มีโก
ถอดไฮเลยด้วยเนี่ย
อันนี้จะเป็น ตะกร้อเหลี่ยมครับตะกร้อเหลี่ยมจะไม่มีค่อยมีฟาดมีอะไร
เขาจะซื้อเสือ
แล้วแต่ตกลงเหลี่ยมกันจะเล่น
เอาเมื่อกี้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอ่าร้อยสี่สิบ
มัน ฝั่งนี้ไม่ค่อยจะหมายเดิมพันเท่าไหร่ครับผม คนถ่ายเสียไปสามพันนะครับผมวันนี้เตะแพ้ไหนก็แพ้
โอ้ยเรียนเรียนสองร้อยนึงก็เชียร์แห้งแห้งพี่
ลงใหม่ลงใหม่ อ่อนลงใหม่อ่อน
เกาหลีตั้งมง
อ่อนอ่อนไปเรื่อยก่อนอ่อน
ลุงตู่กับลุงพลเนี่ย ผมเบื่อประวิตรครับประวิตร เพราะว่าประวิตรไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอย่างเดียวเลย
ดูหลังให้พลาดที ผมมาลากแล้วดูหลังเลย
นี่ครับกองเชียร์ครับเล่นไม่เยอะครับเลยโมโหนิดหน่อย
ลากแล้ว
เกาหลีตั้งสวย
ไป เฮ้ยเจอ เอาแก้ไปนะแก้ไปนะ
เอา
บอล มองแค่ข้ามไปไปเรื่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวคนถ่าย จะไปกระตุ้นนักกีฬาไอ้แจ้ไอ้แจ้ มึงบอกมันถือกล้อง
เอาไหมเอาไหม
บอกกันมาถือกล้องนี่
ไอ้หลอดมึงมึงบ่นลูกพี่มึงดิ
ลุงน้องมันอ่ะ กูจะไปกระตุ้นอ่ะ ไอ้แจ้แจ้แจ้งบอกลุงน้องมันมาถือกล้องดิ กูถือ
หลอด เสกเขาอีก
ครับ โอ้
เฮ้ยตะกร้อมึงโอ้ตะกร้อ
ชนะไหมครับ ยังครับ แต้มตามอยู่
วอร์มหน่อยนักกีฬาวอร์มนะวอร์มนะ
สองพันสองพันต่อเก้า
เก้าสี่
ตะกร้อมันยังลอกได้อยู่นะมึงตั้งใจดิ
พ่อร้องได้นะแต่พ่อมันต่อเขาอยู่
ตั้งใจเหมือนกัน
ยัดเกาหลีอย่างเดียวรับตังค์โอ้ย
แล้ว แต่พ่อมันต่อเขาอยู่แล้วแต่พ่อน่ะ
สี่เก้าครับ ได้แล้วครับ
เอาเอาเอาตะกร้อเอาเด้อ ตะกร้อเอาเด้อเอาเด้อ
เย่ ไม่แน่ครับกีฬาครับ
ถูไปถูไป
<coughs> เห็นไหมล่ะ
ไปไปพอแล้วพอแล้ว ก็เล่นแล้วก็เล่น
เออ บอกราคาไม่ได้ครับตอนนี้
เขามีอะไรนะ แค่แค่
เตะสนามไหนชะอมครับผม
พ่อเขามีอะไร
ชะอม โคราช
หาอะไรกูเสียกูเสียไปสอง
หกเก้า อืม ออกครับ
ลองหน่อยลองหน่อย
เล่นถึงกี่ทุ่ม
ตั้งใจตั้งใจแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เต็มลง
เที่ยงคืนมั้งครับ น่าจะเที่ยงคืน
ตั้งตั้งใจขาตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ
อืม
เออแล้วก็ ตีดี
พี่สอนเดาะตะกร้อหน่อย
ใครมีบุหรี่ครับขอบุหรี่นะครับ
ผมเดาะไม่ค่อยตรง
ขอบุหรี่นะครับ
อืม
ผมกดดันมากนะครับตอนนี้ ใครมีบุหรี่ครับใครมีบุหรี่ เด้ยเด้ยเด้ย ผมกดดันมาก
ติวงานครับติวงาน
ไกลไกลไกลอยู่วะอยู่เออดี ไกลไกลไกล
ดันไปครับ หัวแตกแน่งะหัวแตกแน่งานนี้ <laughs> เกาหลีแท้ไหมครึ่งครับครึ่ง
ตัวเองก็ตัวเองก็เฮ้ยอาจารย์เฮ้ย
เก้าต่อหก
เน้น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 
อื้อหือยกนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วรูปหล่อมาแล้วไอ้รูปหล่อ
สวัสดีคนดูร้อยสิบคนครับ ใครนำครับฝั่งนู้นนำครับ ฝั่งตรงข้ามนำครับ สามแต้ม
อยู่อยู่ตามตามมันจม
อืม แต่ก็เดิมพันครับผม
เสื้อแต่ว่าเสื้อไอ้เกาหลีไม่เสื้อแล้วตัวไหม
เดิมพันเท่าไหร่ มันบอกไม่ได้ครับ หลักพันครับหลักพัน
ตอนนี้ เอฟ ซี ตอนนี้คอมดูสองร้อยคนแล้ว ได้
ใช่ใช่
มีแต่เฮดี เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ย เกิดไปเรื่องมันลุมนี่ตั้งตัวได้
ฝั่งนี้ ข้ามฟรีครับข้ามฟรีสองเลยครับ แต่ว่าเกาหลีตั้งได้อย่างเดียวครับ
คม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 เออ
<coughs>
ก่อนจะทันนั่นน่ะ
สวย <laughs> เตะอยู่สายอ้าย อยู่โคราชครับชะอม สนามบ้านชะอม เกาหลีทำแต้มไม่ได้ครับ เพราะว่า เกาหลีชงได้อย่างเดียวครับ ล้นลูกสองครับ
เฮ้ยเกี่ยวเกาหลี สวยงามโอ้โห
โอ้โห เกาหลีเจ็บขาครับผม ขาขวาครับเจ็บ เตะไม่เคยพลาดทำมาดเยอะ เยสคำคมได้ ทำไม พี่เขา
ปล่อยเลย
อะไรวะเนี่ย ทำไมพี่เขา ผมเห็นพี่เขามองอย่างเดียวเลยครับไม่เห็นพี่เขาฟาด อืม อืม เยอะข้าม
ว่ามันเป็นต่อตั้งแต่สามหนึ่งทีหนึ่ง
ไม่ต้องพี่ เตะกี่เฟรม เขาเรียกเป็นเซตครับ เซตเดียว คนถ่ายไม่เตะแล้วครับ
จะบรรยาย
เตะแล้วครับเมื่อวานนี้เกาหลีแพ้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วสู่เขาเนี่ยสู่เขาแล้ว
เขาห้ามพี่เกาหลีข้ามใช่ไหมครับ ใช่ครับ ข้ามได้ลูกลูกสองล้นข้ามได้ครับ
ล็อกไอ้ดีล็อกไอ้ดีแล้วก็เข้ามาได้ง่ายๆ
ถ่ายหลบแสงหน่อยครับ มันมันไม่ได้เลยครับ ฝั่งฝั่งนู้นก็มีแสง ฝั่งนี้ก็แสง
ได้แค่เสียว
แต้มเท่าไหร่ครับ
ได้แค่เสียว
เดี๋ยวครับ ฟังกรรมการแป๊บ
เอาสามต่อ
แปดสิบสอง โอ้ แต้มเดียวเกมนะครับ ฝั่งนั้นเกม นะครับ ล็อกได้อยู่ครับ
ที่ไป
เก้าสิบสองครับ
เสิร์ฟไปที่ไหนแค่เปิดเลย
แชร์ได้อยู่บ่ แชร์ได้ครับ
สองต่อสอง สอง สอง
<laughs> เขาเห็นครับ เขาเห็นครับ ตอนนี้ตัวจริงครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
วันนี้ใครถ่ายคะเนี่ย คนที่คุยกับพี่วันนั้นเลยครับ เยอะครับ เยอะ
ก็มันสิบสามมันไม่เกมไม่ง่ายอ่ะแต่ก็
นี่ครับ เนี่ย
ไม่น่า เติมทะลุไปเฮ้ย
เยอะครับเยอะ
ทะลุทะลุ
เก้าสิบสองครับ ฝั่งนู้นแต้มเดียวเกมนะ อืม
หกห้าห้าห้า
ถ่ายแนวนอนได้ไหมครับ
ห้าต่อหกพอ ได้ไหม ลองเอาลองเอาตั้งใจมงมันจม
มันอ่านแชทไม่ถนัดครับ
ดีๆตั้งใจมาลูกนี้ตั้งใจหน่อย เฮ้ย เกี่ยวเกี่ยวแล้วไกลไกลไกล เปิดมงไปดีคัดคัดหน่อยลูกเดียวเออ คัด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  เปิด คัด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  เออ
สวยครับ
ล็อกเอา
ใช่ครับ น้องโน่นี่แหละครับ
ล็อกเอา เจ็บเจ็บทะลุทะลุ
เซตต่อไปใคร
สี่ต่อสี่เอา
อีกครับ ไม่แน่ใจครับ
สี่ต่อ
<coughs>
โอเคเอา ไม่ต้องออกตัวโอเค
อืม เกมเดียวครับผม
อย่าเปิดเอา มันจมงงงดี
ลงไป
ล็อกล็อกเออ
สวยครับ ลดลูกสอง
ไปตรงไป
ตลอดไม่ต้องออกตัวใช่ไหม
เจ็บที่ลูกเก่าเจ็บที่ลูกเก่า
โอเค
สิบออกไม่นับแต้มนะครับ อ๋อ เล่นแต้มล็อกครับ
สามสองต่อสามสอง ห้าสามต่อห้าสาม
สองต่อ สองต่อ
ศูนย์สองครับ ศูนย์สอง
สองครับ
สิบต่อสิบเอ็ด สิบต่อสิบสองครับ ตอนนี้ ตามอยู่สองแต้ม
เฮ้ยกูเสือกไปทะลุเลยนะทะลุเส้นน่ะ มันต้องเสือกบอก ไม่แค่สองนะ
ร้อนครับ ร้อนมากครับตอนนี้
ที่ศูนย์สอง
ใจไม่ดีแล้ว
เออ เกี่ยวเกี่ยวตอนนี้เกี่ยว เออเกี่ยวเลยได้ได้ บอลมงไปยาวมงไปยาว
อืม
ตอนนี้เกี่ยวมงไปยาวไอ้ ยาว ยาวเกี่ยวโอ้โหเออลูกง่ายๆ
อืม ประคองไปยังไงก็ชนะครับ
ว่าลูกเมื่อกี้ยากก็ลูกเมื่อกี้
เอาพี่พี่
ฝั่งไหนนำฝั่งนู้นครับ
หมอหมอหมอ
นำ
พี่หมอ
สิบสองต่อสิบครับ แต้มเดียวเกมครับฝั่งนู้น
พี่หมอหมอ
ล็อกเลยล็อกเลย เฮ้ย
เสีย